สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันพฤหัสบดีนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนธันวาคมก็คือวันที่ 16 นะคะ ไม่ใช่สิ วันที่ 8 ถึง 16 นะคะ ธันวาคม 2563 สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนธันวาคมหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรแล้ว คนวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์ให้กำลังใจ Somma Taro ด้วย ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ฟังเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจสิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ฟังเป็นคำแนะนำได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวกับส้มมะพยากรณ์ก็ทักแชท Facebook มาได้ชื่อ Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท หรือถ้าเป็นดวงความรักก็ 3 คำถาม 99 บาท ส่วนท่านใดที่อยากเปิดพื้นดวงนัดเวลาโทรคุย ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง 30 นาที 259 บาท และ 1 ชั่วโมง 350 บาท ส้มมะพยากรณ์ยินดีให้บริการ สำหรับคนวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ มีไพ่ที่น่ายินดีหลายใบ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยพิสูจน์ความรู้ความสามารถพิสูจน์ตนเองมาแล้ว หรือหลายๆท่านคิดทำสิ่งใหม่เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่แล้วเนี่ย มีเกณฑ์จะได้ชื่นชมความสำเร็จ เหนื่อยนิดนึง ช้านิดนึง ต้องรอบคอบนิดนึง 6 ไม้เท้ามากับ 7 ดาบ ต้องบ่งบอกว่าช่วงนี้ทำอะไรให้ระวังหน้าระวังหลังให้ดี ทำอะไรให้คิดให้รอบคอบ ไม่ต้องรีบช้าๆได้พาเล่มงาม อะไรเลื่อนได้ก็เลื่อนไปก่อน อะไรเบรกได้เบรกไปก่อน ชะลอได้ชะลอไปก่อน ไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องรีบร้อน ใช้เวลาช่วงนี้คิดทบทวน ใช้เวลาช่วงนี้คิดพิจารณา ใช้เวลาช่วงนี้ในการกลับมาแก้ไขปัญหาเก่าๆ และใช้เวลาช่วงนี้กลับมาพักฟื้น อะไรก็ตามที่มันค้างคาคาราคาซังอยู่รีบเคลียร์ให้จบเคลียร์ให้เสร็จนะคะ ส่วน การจะเดินหน้าต่อไปจะเปลี่ยนแปลงยังไงจะทำอะไรค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจทำอะไรให้รอบคอบมันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นหลายๆคนมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาหรือบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนผ่านจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งแต่เป็นสิ่งที่ดีถึงแม้ว่ามันจะช้าหน่อย ย้ำนะคะว่ามันจะช้าหน่อยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันแต่มันจะประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีคุณจะได้รับการเสนอชื่อหรือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆเป็นอย่างดี แต่การลงทุนอะไรในระยะนี้เนี่ย ย่อมมีความเสี่ยงโปรเจกต์บางอย่างที่ต้องใช้เงินใช้ทองหรือโปรเจกต์บางอย่างที่ต้องขยับขยายอาจจะต้องค่อยๆคิดให้รอบคอบหรืออาจจะชะลอหรือเลื่อนไปก่อนส่วนใครที่รอคอยข่าวดีอะไรหลายๆอย่างถึงแม้ว่าอาจจะมาช้าหน่อยอาจจะเลื่อนประกาศเลื่อนวันนัดหมายหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ท้ายที่สุดคุณจะได้รับข่าวดีแน่นอนส่วนคนทำงานช่วงนี้เนี่ย หมั่นคิดหาอะไรใหม่ๆหมั่นคิดหาอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆแล้วรู้จักการใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้ก่อเกิดประโยชน์หัดคิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนคนอื่นทำอะไรที่แปลกใหม่แล้วท้ายที่สุดไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมองคุณเป็นตัวประหลาด พยายามคิดในเชิงสร้างสรรค์ให้ออกจากกรอบแต่อย่าไปคิดอะไรที่มันผิดประหลาดในทางที่ไม่ดีนะคะส่วนในเรื่องของคำพูดคำจาน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกเพราะว่าจริงๆเราเนี่ยเจ็ดดาบคนที่เขาทำอะไรลับหลังเราคนที่ไม่จริงใจกับเราหรือพวกปากหวานก้นเปรี้ยวในสังคมในที่ทำงานก็มีอยู่เยอะแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจอะไรมากมายทำตัวเราให้ดีโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องทำรู้จักเข้าหาคนให้เป็นแล้วรู้จักอยู่กับคนให้เป็นคนไหนไม่จริงใจคนไหนที่ปลอมเปลือกเข้ามาก็ตามนั้นแหละถ้าพูดเป็นภาษาหยาบคายตอแหลมาก็ตอแหลกลับไม่โกงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสแสร้งแกล้งทำเสียทุกอย่างเบลอใส่ไปบ้างแต่ถึงเวลาที่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากันก็คุยกันแบบปลอมๆเสแสร้งใส่กันแบบปลอมๆนั่นแหละจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหาแล้วไม่ต้องเก็บเอาคำนินทาของคนอื่นมาใส่ใจเพราะถ้าเราทำตัวเองดีและเราทำหน้าที่ของเราให้ดีเขาจะอิจฉาช่างเขาเขาจะนินทาว่าลายลับหลังช่างเขาแต่อย่าเปิดช่องว่างให้เขามาทำร้ายหรือมาแทงข้างหลังเราได้แค่นี้ก็พอเนาะ เจ้าของธุรกิจกิจการ ที่มีลูกน้องบริวารแล้วเป็นคนวันพฤหัสบดีตัวคุณเองต้องระมัดระวังอันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการยักยอกทรัพย์หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการลักขโมยอันนี้ต้องระมัดระวังการสูญเสียเงินทองอาจจะไม่ได้ว่าลักแบบทีเดียวเยอะๆแต่อาจจะเป็นทยอยทยอยยักยอกทรัพย์หรืออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการทองอย่าเสี่ยงมากอย่าไว้ใจมากไม่ดีทำอะไรให้รอบคอบให้รัดกุมส่วนใครที่รอคอยใช้เงินอยู่ช่วงนี้คิดดีๆก่อนคิดก่อนที่จะลงทุนคิดก่อนที่จะใช้โดยเฉพาะการลงทุนอะไรใดๆก็ตามที่มีความเสี่ยงเบรกได้ก็เบรกชะลอได้ก็ชะลอก่อนช่วงนี้หลายๆท่านมีเกณฑ์จะได้เงินช่วยเหลือสนับสนุนอะไรบางอย่างอันเกิดจากคำพูดหรืออันเกิดจากวาจาของคุณดังนั้นรู้จักเข้าหาคนให้เป็นแล้วคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือหรือคุณจะได้ประโยชน์จากการเข้าหาคนครั้งนี้น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกจำไว้โลกนี้ไม่ได้สวยงามดังนั้นสังคมอะไรบางอย่างที่มันไม่จริงใจคนไม่จริงใจเราก็จำเป็นต้องอยู่รอดให้ได้ในสถานการณ์คับขันแบบนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเราและไม่ให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่อันนี้หลายคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลหรือมีเรื่องให้ห่างไกลกันเกิดขึ้นระมัดระวังกันให้ดีแต่ก็อย่าถึงขั้นต้องระแวงคลางแคลงสงสัยแต่มันจะมีในเรื่องของการทำอะไรลับหลังกันเกิดขึ้นเพราะว่าเจ็ดดาบหมายถึงการซุกซ่อนกิ๊กหรือการมีชู้มีกิ๊กอะไรบางอย่างก็ อย่าเพิ่งกระตกกระตากอย่าเพิ่งโวยวาย จับให้มั่นคันให้ตายทีเดียวจะได้จบจบเคลียร์ส่วนใครตอนนี้ที่มีปัญหาในเรื่องของการซุกกิ๊กซ่อนกิ๊กหรือแอบมีคนอื่นอยู่ระมัดระวังแฟนจะตับได้จำไว้อย่างหนึ่งว่าหน้าต่างมีหูประตูมีช่องสำหรับคนที่มีเรื่องราวชู้รักเข้ามาเกี่ยวข้องระวังให้ดีแล้วคนโสดล่ะจะเป็นยังไง คนโสดเนี่ยต้องใช้เวลาคบกันนานนิดนึงให้แสดงศักยภาพให้แสดงความจริงใจให้เห็นถึงความชัดเจนและเสมอต้นเสมอปลายความรักการที่เราจะเปิดใจเรียนรู้คนใหม่ๆไม่ผิดแต่คุณต้องดูนานๆอย่าหลงคารมอย่าเชื่อภาพลวงตาประเภทที่ว่าดีประเดี๋ยวประดาวอันเนี้ยไม่แนะนำระมัดระวังคนที่เจ้าชู้ประตูดินระมัดระวังคนที่ทำตัวมีรับลมคมในหรือความลับเยอะเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะคะส่วนใครที่ยังไม่สนใจในเรื่องของความรักอยากจะอยู่เงียบๆจำศีลเป็นแม่ชีใช้ชีวิต เพื่อความสุขเพื่อความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานไปก่อนก็ได้แบบนี้ไม่ว่ากัน ส่วนสุขภาพช่วงนี้อย่าหักโหมมากเกินไป หลายคนที่กำลังรอคอยการผ่าตัด ถ้าไม่ถูกเลื่อนไปก่อน หรือไม่มีเหตุสุดวิสัยอะไรใดๆ เกี่ยวกับการเลื่อนหรือล่าช้า ก็มีเกณฑ์ว่าการผ่าตัดครั้งนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่อาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นนิดนึง หรือใครที่มีปัญหาในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดกังวล หรือบางทีนอนหลับแล้วกลางคืนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าหลับไม่สนิท ช่วงนี้พยายามสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตานั่งสมาธิสักหน่อย หรือถ้าใครช่วงนี้ฝักใฝ่ทางธรรม แล้วอยากเข้าวัดเข้าวาจำศีลปฏิบัติธรรม แนะนำให้ทำเพื่อแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ ส่วนการบูชาแนะนำว่าสักการะบูชารัชกาลที่ 5 ให้เป็นที่รักที่เมตตาของคนและเทวดาทั้งหลาย ทำอะไรให้ได้รับการยอมรับและช่วยเหลือทั้งจากคนและทั้งจากเทวดาเป็นการแก้เคล็ดเป็นการเสริมดวงตรงนี้นะคะ โดยรวมเนี่ยไม่ได้มีอะไรแย่ ถึงแม้ว่าจะล่าช้านิดหน่อย หรืออาจจะมีเรื่องที่การผิดนัดหรือการนัดหมายไม่ตรงไปตามที่นัดกันไว้ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งอารมณ์ร้อนอย่าอารมณ์เสียนะคะ ได้แน่ๆแต่แค่ช้านิดนึงเนาะเป็นกำลังใจให้กับคนวันพฤหัสบดี ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามคลิปนี้ แล้วก็ฝากส้มมะพยากรณ์ไว้ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท Facebook มาได้ ส้มมะยินดีให้บริการ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ